นี่ครับผมสำหรับสามร้อยซับนะครับทุกคน
ได้แล้วหนังสติ๊กของเรา
กดไลค์กดติดตามสู่ หนึ่งพัน ซับ สวัสดีครับทุกคนอยู่กับเรา เอ็ม วัน ไฟว์ นะครับก็อยู่กับผมไม้นะครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนทุกคนมาทำหนังสติ๊กนะครับ นี่ครับผม ผมได้ซื้อมาแล้วเส้นหนังสติ๊กแล้วก็ ยาง ก็ตอนนี้ผมขึ้นมาทำอะไรล่ะครับผมขึ้นมาหาง่ามครับ ง่ามหนังสติ๊กนะครับทุกคน เมื่อกี้ตกตกต้นไม้ไปรอบหนึ่งนะครับ ก็ขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับสามร้อยซับนะครับทุกคน เจ้สามร้อยซับแล้วต่อไปเราก็ไปสี่ร้อยซับนะครับแล้วก็กด sub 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 เพื่อที่เราจะได้ไปถึง หนึ่งพัน ซับนะครับทุกคน โอเคเดี๋ยวเราไปหา ง่ามหนังสติ๊กที่เราต้องการกันเลยครับทุกคน ไปเลยครับทุกคน ตอนนี้ครับผมก็หากิ่งที่ต้องการได้แล้วนะครับเดี๋ยวผมขอตัวไปตัด ก่อนนะครับทุกคนและเราจะเจอกันตอนที่ผมตัดเสร็จแล้ว นี่ครับทุกคน เราต้องทำแบบนี้นะครับ อันนี้คือผมเหลายังไม่เสร็จนะครับ ก็ที่ผมทำร่องแบบนี้ เพราะว่าผมจะเอาหนังสติ๊กเข้าไปแบบนี้ครับ แบบนี้ครับผม มันจะได้ดูสวยครับ อันนี้ผมซื้อเส้นละห้าบาทนะครับเดี๋ยวผมก็จะมาทำการ ตัดครึ่ง แบบนี้เลย โอเคครับเดี๋ยวผมขอตัวไปเหลาให้เสร็จก่อนนะครับแล้วเราค่อยมามัดยางหนังสติ๊กของเรานะครับทุกคน
Okay.
โอเคครับเพื่อนๆครับตอนนี้นะครับผมก็เหลาเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะมาแบ่งครึ่งยางหนังสติ๊กของเราแต่ก่อนอื่นนะครับเราก็มามัดไอ้ตัวนี้ก่อนนะครับนี่ครับผมเขามีรูให้เรานะครับ ให้เราสอดเข้าไปเลย แบบนี้นะครับ ก็ทำการมัด ทั้งสองข้างนะครับแล้วเราค่อยมาแบ่งทีหลังครับมันจะได้ตรงครับผม ไปชมกันเลยครับ
เราต้องมัดหันไปทางเมื่อกี้นะครับ เพราะว่าเวลายิงมันจะได้ตรงกันนะครับ
เห็นไหมครับ ตรงนี้เส้นก็จะดึงไปฝั่งนี้ ตรงนี้เส้นก็จะดึงไปฝั่งนี้นะครับ เวลายิงมันจะได้ตรงกันนะครับ แล้วเราก็ วัดสายว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับ
ต้องเอาความตึงหรือว่าความยืดหยุ่นเท่ากันนะครับ โอเคครับของผมอยู่ตรงนี้เดี๋ยวผมจะตัดเลย นี่ครับผมได้แล้วครับทุกคน
แล้วผมก็จะเอาหนังยางนะครับมาต่อกันนะครับ เป็นสามเส้น ถ้าใครมียางใหญ่ก็สองเส้นก็พอแล้วนะครับ นี่ครับผม แล้วก็เคล็ดลับนะครับ ที่จะทำให้หนังสติ๊กเราแม่นเราแม่นนะครับ เห็นไหมครับตรงนี้มันชี้มันดึงลงข้างล่างนะครับ เราก็หงายให้มันลงข้างล่าง โอเค แล้วเราก็มัดเลย แบบนี้นะครับทุกคน อันนี้ผมก็เพิ่งมัดเป็นครั้งแรกเลย เพราะปกติแล้วผมไม่ได้มัดแบบนี้นะครับ อันนี้ผมมัดครั้งแรกเลยนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะแม่นหรือเปล่า เพราะปกติแล้วผมไม่ได้มัดแบบนี้
เราต้องมัดให้มันแน่นๆเลยนะครับทุกคน ไม่ต้องแน่นมากนะครับ ไม่งั้นมันจะขาด พอได้แบบนี้แล้วเราก็ต้องมัดแบบนี้ด้วย เพื่อที่มันจะได้ยึดติดกับง่ามหนังสติ๊ก มันจะได้ไม่หลุดนะ แล้วเราก็ใส่เข้าไปเลย ผมก็ไม่รู้ว่าใส่ยังไงดี ผมก็ไม่รู้นะว่าเขามัดกันยังไง แต่ผมมัดกันแบบนี้ <laughs> โคตรเฟี้ยว ตรงนี้เราก็ต้องทำให้มัน พอดีด้วย เราต้องทำให้มันตรงๆกันนะครับ ถ้าไม่งั้นแล้วเดี๋ยวหนังสติ๊กเราจะยิงไม่แม่นนะครับ เมื่อกี้มันมัดออก ตอนนี้เราก็ต้องมัดออกนะครับ มัดออกข้าง เราก็จะเช็คดูว่ามันตรงกันหรือเปล่า น่าจะตรงแล้ว ผมก็จะมัดเป็นกากบาทแบบนี้เลย เพื่อที่มันจะได้ยึดหนังยางของเรานะครับทุกคน มัดไปรอบนึง นี่ครับผมทุกคน ได้แล้วหนังสติ๊กของเรา
แข็งโป๊เลย ยิงทีเดียวนี่แตก ผมก็ไม่รู้นะว่าเขามัดยังไงเขาถึงมัดสวย แต่ผมมัดได้แบบนี้นะทุกคน เราทำได้แล้วนะครับหนังสติ๊กของเราแต่ไม่เหมือนอันเก่านะครับ เพราะเพราะอันเก่าแล้วผมไม่ได้ทำแบบนี้นะครับทุกคน โอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแชร์ให้ผมเยอะๆนะครับ เพื่อที่เราจะได้ไปถึง หนึ่งพัน ซับไวๆนะครับทุกคน ก็ คลิปวิดีโอหน้าเดี๋ยวเราจะไปยิงนกกันนะครับ บ๊ายบายครับทุกคน กดไลค์กดติดตามสู่ หนึ่งพัน ซับ